นะคะ ดังนั้นหน้าที่หลักโดยตรงก็คือว่าเราจะต้องไปประมูลสิทธิ์ค่ะนี่มือวางอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ จะเรียกว่าใน Southeast Asia ก็ว่าได้นะคะเพชรบุรีกับประจวบค่ะ ตอนที่มาลงที่เพชรบุรีก็ได้พูดคุยกันวิธีเป้าหมายของเราก็คือมาดูพื้นที่ว่าเพชรบุรีก็ดีประจวบก็ดีมีงาน festival โลกอันไหนที่มาลงได้บ้างนะคะ แล้วก็หรือถ้าสมมุติว่าในเมืองมี City ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจน มีความร่วมมือกันในพื้นที่ ภาครัฐให้ความร่วมมือ ชุมชนให้ความแข็งขัน แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเป็นเจ้าภาพร่วม ก็ไม่เพียงแต่ที่จะรับงานต่างประเทศมาลงตรงนี้ได้ ยังสามารถมีโอกาสสร้างงานในพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาได้ด้วย ต้องสร้างเราต้องสร้างนะคะ ทีนี้ในแต่ละเมืองเนี่ยจะมี festival ของตัวเอง แต่ว่ายังอยู่ที่จะโปรโมทขึ้นไปเป็น international เราจะต้องเอามาตรฐานมาลงนะคะ แล้วก็ทีมงานมานะคะ เราเองมามาคุยกันกับประจวบ มีหลายครั้งเหมือนกัน ในรอบแรกนะคะ ก็เลยทำให้มีการพูดคุยกับสี่สมาคมว่าตัวเองเนี่ยมีข้อดี Festival Owner ด้าน Entertainment นี่คือที่มาของ HUA HIN HOP FEST นะคะ แต่ว่าพอไอเดียมีความต้องการพ้องกัน ได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี HUA HIN HOP FEST ก็จะอยู่ที่หัวหิน เราทำ Pilot Project ครั้งนี้เป็นการ launch นะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาทำงาน
เบื้องต้นนะครับที่เราจะเปิดประเทศได้เปิดเมืองได้เพื่อจัดงานได้นั้นข้อกายโดยทั่วไปไม่ฉีดก็คือนวัตกรรมป้องกันตัวเองนะครับเช่นสวมแมสนะครับแล้วก็ผมเปรียบเสมือนว่าโควิดนั้นเหมือนกับฝน นะครับแล้วก็เดินท่ามกลางสายฝนไม่ให้ตัวเปียกนั้นคือต้องกางร่ม นะครับเพราะฉะนั้น เมืองเรานั้นนะครับให้กับประเทศเป็นลำดับที่เก้า นะครับแล้วก็ก็เห็นแล้วว่าได้ขับเคลื่อนกันจน ได้ช่วยถือว่าให้ องค์คาพยพทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ขับเคลื่อนจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
แต่ละจุดเนี่ยท่านมีการสั่งการในเรื่องของ social distancing ด้วยไม่ว่าจะเป็นที่ตรวจวัดอุณหภูมิ
หรือเปล่าครับโอเคครับมีกลุ่มทาง
คุณสายฝน
ครับหมู่บ้านศิลปินมานะครับแล้วมีสั้นๆนะครับว่า
คุณสายฝนใช่ไหม
เนื่องจากพี่นิกได้เกริ่นไปแล้วผมพยายามจะขออนุญาตใช้ใช้ศัพท์แบบสบายๆเพื่อเกิดความเข้า
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีช็อตนะจ๊ะขอบคุณบนผลงานชื่อว่า Happy ครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นผลงานของเนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีผลงานค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นศิลปินรุ่นใหม่ครับแต่ว่าผลงานเยอะจริงๆครับ ขอบคุณคุณสายฝนนะครับพี่สายฝนเรียบร้อยหรือยังครับ เรียบร้อยนะครับขอขอบคุณนะครับแล้วก็พี่ๆช่างภาพเนี่ยจะได้ภาพที่แบบสวยงามแล้วก็น่ารักมากครับเป็นงานที่แบบ ดูดีมากๆจริงๆครับผมแล้วก็เป็นงานแรกเลยครับการเปิด ปีนะครับผมเป็นผลงานคุณป่านนะครับ นี่เลยนะครับตลาดโต้รุ่งหอนาฬิกาครับ และอื่นๆครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับเรียบร้อยไหมครับ
ใครไม่ได้เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงให้ใจเย็นๆครับไม่เป็นไร อ่าครั้งก่อนกล้องหลังนะครับเอาเลยครับพี่ถ่ายเลยครับ
กลับไหมครับพี่กลับไหมครับ อ่ะกลับอีกรอบครับหนึ่งสองสามครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งครับขอเคลื่อนไหวครับพี่สารวัตรครับขอแบบเคลื่อนไหวเท่ๆอ่าหล่อมากครับ
โอเคครับ ทุกท่านมองกล้องนี้นะครับ
อ๋อ
อันนี้ห้ามเข้าไปในโซนนั้น